โอ้ยไอ้ฝ่ายอวยก็อวยกันอวยกันอวยกันบวช นะ บอกโอ้ยถ้าไม่ชัชชาติมาอยู่ท่วมหนักกว่านี้แล้วนะฝ่ายอวย นะครับ ไอ้ฝ่ายคนเชียร์ก็เชียร์เอาเชียร์เอาบอกโอ้ย นะนี่ครับไอ้ฝ่ายคนโบ้ยมาแล้ว ฝ่ายคนโบ้ยมาอีกแล้ว นะคราวนี้นะครับ พี่แกมาบอกว่า ชัชชาติโดนวางงานโดนวางยา บอกโอ้ยบุคลากรไม่ให้ความร่วมมือนะข้าราชการฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ก็ไม่ช่วยเต็มที่นะครับฝ่ายนั้นก็ไม่ช่วยอันนี้ก็ไม่ช่วยอันนั้นก็เกียร์ว่าง โดน วางยาตัวใครตัวมันนะว่าท้า ถึงว่านะครับ ชาวบ้านเขาด่าเลย อยู่ไปก็ไล่บ่อย นะฮะอยู่ไปก็ไล่บอยไปไอ้ชัชชาติไป ล่องเรือ ไปดูชาวบ้านโดนน้ำท่วมเจอป้าด่าบอกอยู่ไปก็ไล่บอย นะครับเนี่ยฮะ คน จะว่าไงดีอะ คนพวกเนี้ย นะครับไม่งั้นนะทำไมสมัยอัศวินเนี่ย ไม่โดนวางงานวางยามั้งเหรอ มันก็โดนวางงานวางยากันมาหมดทุกอันทุกยุคมันก็ทีมงานเดียวกันหมดอะนะไม่ว่าจะผอ.เขตไม่ว่าจะ กรมชลประทานไม่ว่าอะไรมันก็ผ่านมากับยุคกับอัศวินหมดอะ คือเขาจะวางยาวางงานเพื่ออะไร ตัวเองทำไม่ได้เองก็ไปโทษอย่างนั้นโทษอันนี้ นะคราวที่แล้วก็ไปโทษโลกร้อน นะก็ไปโทษอะไรนะ <coughs> ฝนตกหนักในรอบ140 ปี170 ปี นะโทษนั่นโทษนี่โทษไปเรื่อยเปื่อยโทษผอ.เขตมั่งโทษอันนี้มั่งโทษคนกรุงเทพไม่ยอมทิ้งขยะมั่งทำขยะอุดท่อตันมั่ง ไม่ยอมโทษตัวเองนิสัยแบบนี้นะ ถ้าคิดว่าเขาวางงานวางยาก็ออกไปเถอะครับ ลาออกไปเถอะทำไม่ได้ก็ออกไปเถอะ ตอน <coughs> ไม่อะไร นะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าตอนหาเสียงอ่ะมันอวยกันจะแบบ เก่งเหลือเกินเก่งที่สุดในปฐพีเก่งที่สุดนี่แหละผู้ว่าขวัญใจคนใหม่ผู้ว่าที่แบบมีวิสัยทัศน์มันต้องอย่างนี้ อวยกันสารพัดไง พอถึงเวลาเอาเข้าจริงอะเป็นไง แก้ไม่ได้สักอย่างมัวแต่ไลฟ์สด ปัจจุบันนี้นอกจากจะไลฟ์สดแล้วยังไปเป็นวิทยากร เดี๋ยวก็ไปวิทยากรอบรมนั่นอบรมนี่ ก้าวสู่ความเป็นอันดับหนึ่งก้าวสู่ต้องปลดแอกนักเรียน วันๆไม่ทำอะไรไปไลฟ์สดแล้วก็ไปเป็นวิทยากรมันใช่หน้าที่ผู้ว่าไหมนะ ก็มี เนี่ยยุคนี้แหละครับเป็นผู้ว่าได้ 3-4 เดือน 4-5 เดือนเนี่ยเดินสายทุกวันเลยอ่ะ เดินสายวิทยากรทุกวันเลย นะ เป็นชิ้นเป็นอันไม่มีแล้วมันก็เนี่ยเห็นไหมล่าสุดก็ออกมา ขออะไรนะออกมาบอกโอ้ยตัวเองก็ไม่ได้เก่งตัวเองก็เป็นเหมือนมด มดก็จะไปช่วยเข็นรถ อย่างเงี้ยแต่ตอนพูดหาเสียงนะโอ้ยจนได้ขอเขาลบคลิปนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้มีการไปขอเขาลบคลิปด้วยนะ เดี๋ยวนี้ไอ้ผู้ว่าชัชชาติลบโพสต์เองด้วยนะ ลบโพสต์เก่าที่เคยบอกว่าศึกษามา2 ปีแล้วลบโพสต์ทิ้งเลยอ่ะ นั่นแหละ มันหมั่นไส้ตรงนี้ มันอวยมันว่ามันเก่งไง แล้วพอถึงเวลาทำไม่ได้ก็โทษนั่นโทษนี่ นะ แล้วมาบอกล่าสุดบอกโอ้ไม่พอใจก็รอเลือกคนใหม่ก็ลาออกไปทั่ว ก็จะได้เลือกใหม่ ลาออกไปก็แค่นั้นแหละ นะไอตอนหาเสียงอะไม่เห็นบอกว่าผมจะมาไลฟ์สด24 ชั่วโมง นะผมจะเดินสายเป็นวิทยากรทุกวันเลย นะผมจะมาเข็นรถโชว์ไม่เห็นมีบอกอ่ะ พอตอนนี้บอกให้รอเลือกคนใหม่ แล้วมีการโทษบอกโดนวางยาอีกโอ้ เลอะเทอะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ